แบรนด์ตบชวาคือเราเป็นผู้ผลิตวัสดุกันกระแทกนะครับที่เกิดจากผักตบชวาครับที่ใครๆก็มองว่ามันเป็นขยะแต่สำหรับเราแล้วมันคือโอกาสนะครับ สมัยก่อนผมกับเพื่อนๆครับก็ทำการธุรกิจขายของออนไลน์นะครับแล้วหลังจากที่เราสั่งของเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีวัสดุกันกระแทกติดมาด้วยพอเราทำไปสักพักนึงเนี่ยไอ้วัสดุพวกนี้มันเริ่มล้นห้องเริ่มล้นออฟฟิศของเราเราก็เลยจะมีไอเดียขึ้นมาว่าเราจะหาอะไรสักอย่างที่มาทดแทนมันได้ไหมเพราะว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากการกระแทกแล้วก็ต้องโยนทิ้งลงไปแล้วก็มีในเรื่องข่าวที่เราได้ยินมาว่าผักตบชวาเนี่ยมันล้นในคลองนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมเราก็เลยไปหาข้อมูลกันว่าไอ้ผักตบชวาเนี่ยมันมีคุณสมบัติข้างในเนี่ยมันจะเป็นเส้นใหญ่เป็นป้องๆนะครับมันสามารถดูดซับรวมถึงซึมซับแรงกระแทกได้ครับมันจะคล้ายๆกับตัวหนอนหรือเม็ดโฟมที่พอเราใส่รองลงไปปุ๊บใส่สินค้าเข้าไปแล้วก็ใส่ครอบอีกทีหนึ่งแล้วทำการปิดกล่องตัวคุณสมบัติไม่แตกต่างแล้วก็ไม่แพ้พวกพลาสติกพวกเม็ดโฟมพวกนี้เลยครับ ข้อดีข้อแรกของมันเลยนะเป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับเม็ดโฟมตัวหนอน bubble เนี่ยใช้เวลาย่อยสลายคือ 450 ปีแต่ตัวผักตบชวากันกระแทกของเราเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ 6-12 เดือนข้อที่2ก็คือสามารถกำจัดผักตบชวาที่อยู่ในริมแม่น้ำลำคลองในประเทศไทยเรานะครับที่มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมรวมถึงเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยครับเราเข้าไปให้ความรู้กับทางชุมชนตามริมแม่น้ำต่างๆครับแล้วก็เรารับซื้อถ้าเขาสามารถทำตามมาตรฐานผมได้เนี่ยเรารับซื้อที่ประมาณ 60-70 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ปัจจุบันนี้ที่สำคัญคือราคาเราถูกกว่าตัวเม็ดโฟมและตัวหนอนแล้วนะครับถ้าสมมติใช้กันเทียบกล่องต่อกล่อง ปัจจุบันนี้เรามี2ไซส์1เซนแล้วก็ 1.5 นิ้วข้อแตกต่างมันคือแก้วหรืออะไรที่มันค่อนข้างแตกง่ายเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวมาตรฐานคือ 1.5 นิ้วเนี่ยเราไปทดสอบมาแล้วว่ามันสามารถป้องกันการแตกของแก้วได้แล้วก็เราได้ใบรับรองมาตรฐานมานะครับส่วน1เซนเนี่ยมันอาจจะเป็นทำเป็นกิมมิคมันไม่จำเป็นจะต้องไปกันกระแทกในระดับที่ มากๆเราก็ใช้ตัว1เซนเพื่อเป็นตัวกันกระแทกได้ครับ ปัจจุบันนี้ยังเป็นผู้ประกอบการออนไลน์ที่เขาเน้นในเรื่องภาพลักษณ์ของวัสดุกันกระแทกที่เกิดจากธรรมชาติรวมถึงตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกเส้นผมที่เขาค่อนข้างจะ ต้องการภาพลักษณ์ในการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็เข้ามาใช้ของเราแล้วแล้วก็พวก fulfillment หรือว่า พวกคลังแพ็คต่างๆก็เราได้ทำการ offer อะไรต่างๆไปให้เขาแล้วครับปัจจุบันเราก็จะมีช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะครับก็เป็น Facebook Page ตบชวาผักตบชวากันกระแทกแล้วก็มี IG TikTok แล้วก็ Line OA นะครับส่วนออฟไลน์เนี่ยก็จะมีวางขายที่Kerry หรือ Flash ชื่อเขาเป็น Flash Home นะครับ เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองอย่างแรกคือต้องมีความกล้าก่อน มีความกล้าต่อมาคือต้องลงมือทำจริงๆครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยที่มันล้มลุกคลุกคลานเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ทำจริง ต้องบอกก่อนว่าตัวตบชวากันกระแทกเนี่ยมีคนขึ้นมาทำหลายเจ้าเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาไม่จริงจังกับตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็ไม่ลงลึกถึงตัวมาตรฐาน ไม่ลงลึกถึงการผลิต ตัวผมเองเนี่ยเป็นกัปตันสายการบิน ลงไปเก็บผักตบตัดเองกับมือตากเองกับมือ เลยรู้ว่าขั้นตอนจริงๆมันเป็นยังไง ผสมนู่นล้างนี่จนออกมาได้เป็นผลิตภัณฑ์ มาตรฐานการผลิตสำคัญมาก การที่ทำให้เป็นชิ้นๆ กันกระแทกได้จริง frequency ได้จริง ใช้ซ้ำได้จริง ไม่เกิดเชื้อรา และไม่เกิดไข่ของแมลง แล้วก็สะอาดทำยังไง อันนี้สำคัญมากๆเลย แน่นอนนะครับ ระหว่างทางมันต้องมีล้มลุกคลุกคลาน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทำวันแรกปุ๊บแล้วขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเป็นไปไม่ได้ครับ พอเริ่มทำได้ขายได้ แน่นอนแหละจะต้องมีปัญหาเรื่องของการก๊อปและเราจะทำยังไงให้ได้เป็นมาตรฐานของเราทำยังไงให้ลูกค้าอยู่กับเรา ซื้อกับเรา แล้วก็กลับมาใช้ของเรา นี่แหละครับผมว่าสำคัญ ก็ต้องต่อยอดตรงนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็โชคดีที่ผมมีเพื่อนๆที่คอยแนะนำแล้วก็ร่วมทางมาโดยตลอด